นะ
อ่าสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินข้าวแลงนำกัน คั่วกุ้งพ่อแม่พี่น้อง อร่อยอร่อย
ผ้ามานะพวก แจ่ว โอเคสบายดีสวัสดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้อง
ครับกุ้งเต็มเลยเด้อ
กินแจ่วซีฟู้ด อันนี้ก็ตำมะกล้วยท่านี่ จะกินกับข้าวคือกัน ตำมะกล้วยท่านี่กินกับผักนี่ได้ผัก ข้าวเจ้าพี่น้อง เอา กินแซ่บๆเบิ่งดูคั่วกุ้งผัดกุ้งผัดกุ้ง กินกับข้าวเจ้าผัดบ่ได้ใส่หยังเลยผัดซื่อๆโอ้ย
มันเกลือกาบกุ้งเขายำกินเลยเด้อมันเกลือขี้คานแกะนะ
มามาพี่น้องแซ่บๆนำกัน แจ่วซีฟู้ดตำเอง
ตำเองกินเอง
ตำเองนั่นล่ะ ตำเป็นอยู่เด้ก็ต้องตำเอานะ
อืม
ซื้อเขาก็บ่ซื้อดอก
อืมเอาน้ำ
อร่อยปะ
อร่อย นี่ก็กินกับซีฟู้ดคือกันเนี่ย
บ่พริกเด้อ
อืมพริกนิดนึงเนี่ยข้าวโพดกับมักนิด
ถือออกมาใส่จานเจ้าของ
ฮะ
เอากุ้งมาใส่จานเจ้าของเด้อ
อืม
แจ่วซีฟู้ดเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดกินมัน ตำแจ่วกิน
ลองดูก่อน
แซ่บบ่
อืม
สี่โมงนะกินข้าวตะเวนเนี่ย กลางคืนมาจะมีน้ำหมอกจ้า กลางเบ็นไปแดดแดดพี่น้อง เนาะ
ก่อนมึงเล่นที่ก่อน จะมึงเล่นอยู่กับเบิร์ดเลย ไปซื้อมาแต่ลูกมามีนั่น อืม กินกับข้าวเจ้า
นาเขาแจะอยู่ว่ะ
อืม
หมามันเบิดนะ ขออนุญาตเอามือเด้อพี่น้องปอกกุ้ง เขาบ่กินเปลือกมันเลย กินแต่สีมัน
อ่าตัวแซ่บผมนะ อืม
อืมเผ็ด
จำจักมือเล่นเลยเฮ้ย แซ่บไหม กันแล้ว ลองมาบ้า
มันบ่เข้ากันติ
อืม
เอาน้ำมาเนี่ยน้ำเย็นตัวน้ำเนาะ กินเผ็ดแต่เป็นได้นี่ละกินข้าวเจ้า กินข้าวเจ้ามักจะสะเอะพี่น้องมักแข็ง จำแจ่ว พักนี้อยู่เบางนี้มันตำมะกล้วย พระกุลพายุบตำมะกล้วย เข้ากันนะ
อืม
อ๋อก็คือ
บ่มีหยังพ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองนอกก็ มาตรการก็พักผ่อน
ไม่ได้กินกับกิน
เฮ็ดเวียกหน้าเดียวมีแต่กินไปเลาะลิ้นเบิดเท่านั้น อยู่บ้านเราเฮ็ดเวียกหลายหน้าเด้
หน้าตากแดด
อืม
นั่นเด็กน้อยเขาบ่อยาก เขาบ่อยากอยู่บ้านเขาไปอยู่ไทย เฮ็ดเวียกหลายโพด ก็แม่นความเขา บ่อยากตากแดดหลาย ไปอยู่ไทยผัดขาว บ่เฮ็ดอยู่แต่โฮม เนาะ
อืม
เราก็ยังขาว ตอนเราอยู่ไทยเราก็ได้ขาว อยู่เมืองนอกก็แดดไปปี <laughs> เอาพี่น้องเนาะ
อืมคำโตๆเข้า
ตะกี้บ่มักกินกุ้งนี่นี่เดี๋ยวนี้คือว่าถือกิน พอกินได้เนี่ยนะ ก่อนบ่กินนะพี่น้อง มักกินกุ้ง
อืม
ลูกสาวซื้อมาให้เด้อกุ้งนี่ครับเบิ่ง ห้ามก่อนห้ามกุ้งเด้อพี่น้อง ผักหอมบัวละพา
อยู่เมืองนอกเฮ็ดเวียกบ่ได้ตากแดด อยู่ห้องแอร์ตลอด
กินกับผักแซ่บก่อน แซ่บเลย
อืม
ห่อกับผักผักหอม จ้ำแจ่ว
มันกระเป๋าหนึ่ง
ฮะ
เออทอกที่นี่เนาะ
หลงได้กู
<laughs> ลง
กุกทุ่งหนึ่งคือบ่ได้
กินไปกินมาบอกว่ายังกระเป๋าหนึ่งพอไป <laughs> ลง <laughs> ทอกใส่กันแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เอามีสามมันอย่างหัวคือหลายแท้กงทวงหนึ่งว่าซั่นเนาะ เนาะพี่น้องเนาะเอาใช้กับผักกาดน่ะ ผักอันสลัดน่ะเฒ่า
อืม
ผักสลัดกับผักบัวลพา
ใช่ คุยกับบัวลพา
เนาะ ลองเบิ่งแม่กับผักน่ะ
อืมคำโตๆพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บ ยับไปพุ
อืม
ตัวหนึ่งสองคำพี่น้อง บ่เฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ ใหญ่โพด นี่ พัน ห่อ ตำแจ่ว
น้ำมันก่อยครับ
อ๋อ
น้ำมันก็นัวแล้ว เอาอยู่บ่ครับ
ยังอยู่ยังได้
อืม นี่คืออยากข้าวเจ้ามันเบิกเจ้าน้ำบ่บ่
เอาแม่
อืม โอ้ยหน้าแรงออกมามีแห้งพ่อแม่พี่น้อง ซื้อลายเส้นอยู่บ่ปีนี้ ตึกเบ็ด
เอาเขาใส่พร้อม
อืม
<coughs> พันเขานะ
ต้องเฮ็ดหลายอย่าง ปีกายนี้ซื้อลายเซ็นบ่ได้ไปเนาะไปเทื่อเดียวสองเทื่อเนาะ อ่ะ
เผ็ด
เลือดย่อยได้กินเขา
เผ็ดอาริอาโล บ่ได้เฮ็ดอันนั้น อัน อาหารญี่ปุ่นกิน
ซูชิบ่
อืม แผนมันมีอยู่
อ่ะ
พอแล้ว อืมเต้นออกจากถ้วยภูเขา พอแล้ว อืมกินน้ำกันพี่น้อง ใส่แจ่วสิ ใส่แจ่วจักหน่อย ตัวนี้ย่านบักพริกแล้วบ่เนี่ย ฮะ
อืม
ย่านบักพริกแล้วบ่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง <laughs> กุ้ง <laughs> กุ้งใส่ข้าว
เอาคำในตัวนะ ยำเต็มปากเต็มคำ
กินกับผัก ผลผ้าก็ซื้อแพงแพงสองดอล นั่นในหอยามปลูกก็ได้ซื้อกินก่อนพี่น้อง
ยามปลูกแล้วบ่เว้าพ่อแม่พี่น้องเต็มเบิด
ผลผ้าจะปลูกได้หลายอยู่ปีนี้ เพราะว่าตัวเองก็สิไปไม่กินไม่พันกิน
พอแล้วบ่กุ้งนี่
พอละกินได้ไหม น้ำตาออกกินเผ็ด
พอเรากวาดล้างหมดนะ
เอาลองดู เอาหอมใส่ เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง หน่อยจะจมมันดังได้มัน มันทุด ลาสวันเลย
เอาอย่างเส้นน่ะ
เท่านั้นน่ะ
กับพริก
เออจากนี้ใส่ เขาใส่ เขาใส่น้ำตี
<laughs>
ห่อ เอาห่อใส่เขาเลย เออมันเป็นคำหนึ่ง ลองเบิ้ง เป็นจังได๋
อืม
น่ะ ส่วนกินแต่หึงบ่กินมันก็เบิดแล้วเนาะ ลาสวันน่ะ
เรียบร้อยกินแดงเนาะ พอแล้ว
อ้าวห่อ
พอแล้ว
ฮะ
อืมอิ่มแล้ว
มันคืออันนั้นซูซี่ตัวนั้นที่นั่นนี่
เอาอยู่บอกกุ้งนี่
กินอิ่มได้บ่ล่ะ
อ่ะ
กินอิ่มได้ก็แล้ว
โอ้แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บ
อาหารทะเล
อืม
มากินกับผัก
มาคลิปดิ กินนอกจอเสีย
อ่ะก็ไปล้างมือ ล้างมือก่อน
บ่
เอา
เฮ้ย คำโตๆบ่ ยำเบิดซะก่อน
น้ำตาออกเผ็ด โอเคพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งกินแหละเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่เฮ็ดแบบนี้ก็แซ่บอาหารบ่ได้กินจักเทื่อเฮาก็จะกิน อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกผู้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้อง บาย